ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
คบกับพี่แพรวนานหรือยัง
ก็ แยกทางกับเนยได้ แยกทางกับเนยได้ประมาณเกือบเกือบเดือนนะฮะ
โอ้โห move on เร็วมาก
ใช่ ก็จริงๆแล้วจะจริงๆแล้วเลิกกับเนยวันว่าจะเลิกกับเนย
10 วันหรือ 3 เดือน
3 วันหรือว่า 3 ชั่วโมงก็คือว่าเราเลิกกันแล้วอะก็สำหรับตัวเราเลยเองเราไม่
อ่าพี่เก่งคือตอนนี้มันมีคำครหาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับน้องเนยน้องแพรวอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะ
ได้คิดตรงนี้ไง ครับ
พี่เก่งตอบหนูได้ไหมไอ้เรื่องเกี่ยวกับน้องเนยเนี่ยขอคำตอบเดียวเลย
ครับ คำตอบเดียวเลยสั้นๆเลยนะครับคำตอบเดียวสั้นๆก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นรายการนะครับว่าคำตอบเดียวเลยสั้นๆนะครับผมไม่ได้เป็นคนบอกเลิกเนย ไม่อะไรเพราะว่า
เนี้ยถ้า หนูเห็นหลายคำถามมากก็ไม่เป็นไรยังไงวันนี้เราก็ให้ถามก็ถามก็ตอบไปเลยดังนั้นอย่างที่พี่เก่งตอบเราสรุปให้คือพี่เก่งไม่ได้เป็นคนเลิกนะคะพี่เก่งไม่ได้เป็นคนเลิกกับน้องเนยแล้วพี่มอ่งว่าหยุดถามกันได้แล้วเพราะน้องเนยเขามีอนาคตใหม่ของเขา
ค่ะแม่ อ่า ใช เพราะต่างคนต่างมีเหตุผล
ใช่
ใช
ของกันและกันอะ
่
ใช่ครับใช่ครับ
ไรอย่างนี้นะคะทุกคน
คือเราอย่าไปพูดกระทบน้องเนยให้มากเพราะว่าพี่มองว่าตอนนี้เขาก็น่าจะมีอนาคตของเขาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวย